เอาเบอร์4แซงแล้วครับ เบอร์4แซง เอาแล้วมันจะต้องขึ้นเนินเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่า ใครจะขึ้น ตัวท้ายสุดน่าจะเบอร์2นะตัวนี้ก็เบอร์9เบอร์9เอาไงเบอร์9สู้ไหม เบอร์9เบอร์9สู้ ตัวใหญ่มากอย่างเท่เลยเบอร์9สู้สู้เบอร์9สู้สู้แต่ไม่น่าจะทันนะทุกคนหยุดรอกัน รอดูเชิงกันแล้วยังไงเอายังไงดีใครจะไปก่อนเบอร์4เบอร์4ไปก่อนเบอร์4เบอร์4ไปเลยเบอร์4มันหนักไงตอนขึ้นเนินนะน้องจะต้องใช้พลัง เบอร์4เบอร์4เบอร์1เบอร์1มาแล้วเบอร์1เบอร์1ล้มอุ๊ยเบอร์1ล้มอุ๊ยสงสารน้องอะ เบอร์1ล้มค่ะทุกคนเอาเบอร์6ไปก่อนเบอร์6ล้ม อุ๊ยเบอร์1ล้มไม่ยอมไป น้องแกล้งเหรอเบอร์6เบอร์6เบอร์6นำเลยเบอร์6เข้าเส้นชัย ก็มาแน่เอาเบอร์1ยังไงเบอร์1ไม่ลุกเลยเบอร์6ไปนะคะเข้าเส้นชัยไปแล้วเอาเบอร์1มาก่อนเพื่อนแต่ว่าบาดเจ็บหรือเปล่าน้องบาดเจ็บหรือเปล่า เฮ้ยน้องบาดเจ็บหรือเปล่าลูกเป็นยังไงบ้าง ลงไปนั่งเลย เบอร์2เบอร์2ไปเบอร์2ไปไป เบอร์6เข้าแรกเลยนะเร็วเบอร์2สู้ๆ เอาเบอร์1ไปต่อนะมีคนมาจูง เบอร์1ไปได้ <laughs> ตอนแรกเบอร์1นำเลยเบอร์1แบบว่า ขาพลิกไปหน่อยนะแต่น้องไม่เป็นไรนะน้องโอเคอยู่ ยังไปต่อได้ ได้จูบุนะเข่งคาชิไน
うん。
กำมาเล่กำมาเล่
怪我だわ。
กำมาเล่กำมาเล่ อิจิบังกำมาเล่ สู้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 ไปให้ถึงเส้นชัย เฮ้ยสงสารมากเมื่อกี้ขาพับลงไปนั่งเลย น่าจะใช้พลังตอนที่ขึ้นเนินอ่ะมันเป็นเนินนะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้เขากำลัง ทำถนนให้มันเรียบแล้วเดี๋ยวก็จะมีแข่งรอบต่อไปแต่เราจะดูรอบนี้รอบสุดท้ายละ สรุปว่าเบอร์ที่เข้าที่1นะคะก็เป็น เบอร์6เดี๋ยวเขาจะประกาศนะเขาจะประกาศตรงนี้ว่าเบอร์อะไรเข้าที่1นะเดี๋ยวเรารอดูผลตรงนี้นะคะ ว่าเบอร์อะไรเข้าที่1แหม เป็นการพลิกล็อกมากเลยอะ เบอร์1นำปุ๊บเบอร์1ลงมานั่งพับเพียบ <laughs> พลิกล็อกถล่มทลายเลยครับท่านผู้ชมมันมากยิ่งกว่าเชียร์มวยสนุกเหลือเกิน แต่แอบสงสารเหมือนกันนะเพราะว่ามันหนักแต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบ การแข่งขันม้าโบราณอะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะที่โอบิฮิโร่ ก็เลยแบบว่า เอามาให้เพื่อนๆชมกันนะ แบบว่าเราก็เพิ่งเคยมาชมครั้งแรกนะคะไม่เคยมาเลยโอบิฮิโร่เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะ วันนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใส มาดูแข่งม้ากันไปทุกคน